สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะเราจะรีวิว เอ้ยช่วงนี้นะคะเราจะ เล่นเกม Minecraft นะคะ มากกว่ารีวิวสกุชี่นะคะ ก็เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะคะ เป็นที่ช่องว่า TV Gaming Kung Zaza นะคะ ก็ เราจะ เล่น Minecraft มากกว่านะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เดี๋ยวเราไป ลองเล่นกันดูเลยนะคะ
I am your father.
งั้นเราเอาด่านนู้นก่อนเลยแล้วก็ตรงนู้นด่านแรกนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเอาด่านแรกก่อน โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
ตา
ไปให้สุดขอบฟ้า
นี่
Fuck
ใช่
นี่นะคะก็เป็นสิ่งที่เราสร้างมาทั้งหมดนะคะแต่เซิร์ฟเวอร์ของพี่ชายของเรานะคะ
เอาสวัสดีดิ ไม่เอา
มันจะอลังการกว่านี้นะคะฮ่าฮ่า เย้ไม่อยากกลับไป
ไม่เป็นคนบ้า
เราก็ต้องกลับไปอยู่ดีนะคะ
เทอร์โบด้วยเทอร์โบเทอร์โบ
ช่วยเราไม่ได้กลับไปเย่ เราก็โง่จังเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเล่นอีกปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้
โอ้ อยู่เป็นแก๊งเลย
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะคะ
เออ
นี่สร้างเป็นสวนแล้วกันเนาะ
ไงเล่นกับใครไม่เล่น
เย่
นี่นะคะพ่อแมวก็เยอะอยู่นะ นี่นะคะเราจะทำนะคะเราจะทำเป็นสวนนะคะ
ไม่เห็นเล่นไปเล่นกับใครเนี่ยเฮ้ย
เออไม่ได้เล่นยิง
ยิงกับใครไม่ยิงไปยิงใคร ใช่ไหม
ไม่ใช่ ฟักทำไม ไม่เคยเหรอ เฮ้ยอะไรวะ ออกไปจากตูดไม่ใช่ออกไปจากเกมนี้ซะไอ้หนูหนีก่อนไม่งั้นเดี๋ยว
เมื่อกี้บอกว่าอะไรออกจาก
นี่นะคะ
Fuck yeah
อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ
รบกวนพลัง
เฮ้ยตัวอะไร ยิง
เราจะมาสร้างส่วนนี้ก่อนนะคะ
โอ้มา
เฮ้ยเกิดใหม่เห็นไหม
อะไร
ไม่เป็นไรเลย
คุณตายแล้ว
เอ้ยอย่าเฉียเฉีย
อาจจะมีเสียงรบกวนค่ะว่าคุณตายแล้วนะคะ
ส่งมา ส่งมาเร็วไป
ไม่จะเอา
เดี๋ยวเราจะใส่
เรียบร้อย
ที่แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เร็ว
เดี๋ยวเราดูคำแปลก่อน
เร็วสิ
อ๋อ มันใส่แบบ
เอาเปิดหนัง
โอ้โห
อ๋อ เดี๋ยวเราเปิด
ก็อาจจะมีคนที่ทะลึ่งอยู่แถวนี้นะคะ
หนังดีๆหนังอันนั้นน่ะเอาหนังดีๆเลยดิ
ก็เปิดหนังโป๊
เปิดให้ใครดูอ่ะ
ก็เปิดให้กล้องฟังไง
ใครไหนกล่อง
อ่ะ
เราจะเอามาแค่2อันก่อนนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเราให้มันล้างแค้นกัน
เราว่าเราไม่ต้องทำดีกว่านะคะ
เนี่ย เออ
มีแค่2อันก็พอ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นสวนแล้วนะคะ
ไผ่ลองกด ESC อ๋อ
มันไม่ได้ achievement ก็คือมันไม่ได้กดมา
เพราะตอนนั้นผมทำ achievement บ้องไง
ชุบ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 
เฮ้ย
ชุบ
What the fuck
ไอ้แฮก
How มันไม่ใช่แฮก
How this happen
แค่กด
เดี๋ยวเราจะให้มันไปสู่ทางไปหมู่บ้านกันเลยนะคะ
เจมส์สเปน เอาจะบอกว่าสบายเซฟตี้มา teleport ได้เลย
เอาดูดีๆนะ
นี่นะคะ
จะ What the heck
ก็มีคาป่ะ
มันจะมีอันนึงอ่ะ ที่รถมันจะไอเนี่ย
มันมีคาอยู่
มันจะอันนึงเป็น robot อ่ะ
ก็เนี่ย robot ปะล่ะ
อันไหนวะ มันชื่อว่าอะไรนะรีโมทปะ
ชุบชุบชุบ
ผมลืมแล้วมันเรียกว่าอะไรอ่ะ robot เหรอ หรือรีโมทวะ มันทำไมไม่ใช้ที
อาจจะสร้างไม่เท่ากันนะคะ ใช่แล้ว ไม่เท่ากันอย่างด่วนเลย
ยอมยอมยอม
เราว่าทำเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาดีกว่านะคะ
ยอม ยอมทำไมล่ะ ยอมแพ้
ระวังไปนะเพิง
ระวังทำไมในเมื่อเราต้องตายอยู่แล้ว
ฟาดเดียว
เอา มีปัญหาเพื่อน
ใช่
ไม่ใช่หมายถึงเขาไอ้มันไปยิง teleport เราไม่เราเดี๋ยวมันก็รู้
<sighs> มีการถอนใจเล็กน้อยนะจ๊ะ
งานเรียบร้อยแล้ว teleport
Teleport
ดีนะไม่ใช่ teleport ทางออก teleport ทางเข้า
เห็นไหมคะจะมีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายนะคะ
ไม่ต้อง
ไก่กองเลย
ไม่จัง โอ้โหขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ใครมาคิดขวาดิ
ทำไม
มาไป
ที่ขวามันจะทำอะไรได้ไหนดูก่อน
ไป ออกไป
มันคืออะไรที่ขวา
คลิกขวาทำ damage ได้25
แต่มันก็เสียเหล็กว่ะแล้วถ้ากดซ้าย
คลิกซ้ายคลิกซ้ายทำลายระเบิด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำเหมือนเดิมกันเลยนะคะ
ออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว medic มาโอ้โหยิง
เร็ว ขอเล่นบ้าง ผัดกันเล่น จับรหัส UI ด้วยจับรหัส UI ด้วย
โอ้โห ไม่เลย ไม่แคสต่อแล้วเหรอปัน
รอเป็น
เท่ากันหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะคะ ไม่เท่ากันแน่นอน
เราไปสเกลกันเถอะ
ตอนนี้นะคะผ่านไป6 นาทีแล้วนะคะ
นั่นมันโฮวี่นี่หว่า
โอเครู้สึกว่ามันจะเท่ากันแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนข้างๆหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนจอยแล้วนะคะ
มาแล้ว
อย่ากลัวนะจ๊ะ ช่วยสร้างหน่อย
ไปลอกเลียนแบบชื่อคนอื่นเขานิสัยไม่ดี
ไม่ได้ลอกเลียนแบบซะหน่อยคิดชื่อไม่ออกต่างหาก
ไปเอกเซนไฟนี่โห
เซนไฟเออร์
<laughs>
ลอกเลียนแบบชื่อ
ไม่ได้ลอกซะหน่อยแค่คิดชื่อไม่ออกเอ้ย พี่พาย เวนมาก
ไฟจะเป็นเหมือนเดิมยังไงอ่ะ
พี่พายเอ้ย
มันเดินไม่ได้อ่ะ
อย่างนี้ละมั้งอ้าวไม่ใช่
ไปดีกว่า ที่นี่มันน่าเบื่อ
ไปเลย
เฮ้ย
อะไรของเขา
คือตอนแรกอะผมจะไปเป็นมิตรกับมันไงแต่มีตัวหนึ่งมันมาฆ่าผมอะ
มิตรกบันคืออะไรวะ
ไม่ผมจะไปเป็นมิตรกับมันใช่ไหม
อ๋อได้ยินว่ามิตรกบัน นี่เปารหัสเปายากเกินไปวะลืม ยังไงนะ
จำไม่ได้
โอ้ spider spider
ไม่งั้นมั่วนะ
จำไม่ได้
ไม่ได้
คุณนี่ช่าง like this
โอเค
อ๋อ
อ่ะเข้าก่อนเร็วเข้าก่อน
เฮ้ยอะไรของมันวะ
เขาก็ต้องเป็นเฮฟวี่ไงถึงจะเป็นมิดได้อะ
Fuck ให้ผมเข้าถ้าผมเข้าให้ผมเขาเล่นได้ไหม
อืม
ได้ yes
คลิปนี้นะคะก็
ทำอะไรอ่ะ
มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย